เจริญสุขสวัสดี ในเช้าวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง นะ ที่ญาติโยม ได้ลงมาช่วยกันนะ ทำความสะอาดนะหลังจากเทคอนกรีตไปแล้วนะ มีการล้างไม้ไม้แบบนะที่ตีไปเมื่อวานนี้ตีแผ่นผังไปเมื่อวานนี้ หรือมาก็ต้องล้างนะปูนออกนะ แล้วก็นี่ก็ได้จะได้ยาแนวนะ ใช้ยางมะตอย นะ ได้รับการเอื้อเฟื้อจากท่านนายกอนุพงษ์หอมจันทร์ นายกอบล นายก ตำบลลปะแดง ช่วยมาสิบกระสอบนะ ยางมะตอยสำเร็จรูป ก็บริเวณก็กว้างนะกว้างเหมือนกันนะ พูดถึงแล้วมันก็ ล้างไม้แบบ มีการตัดไม้นะ ไม้ ที่ตัดไปปีก่อนนะ ตัดยอดมัน แล้วมาตัดต้นปีนี้ ตายก็ต้องตัดลงไม้กระถินเทพา ก็ต้นใหญ่เหมือนกัน ก็ ขออนุโมทนาโมทนาบุญกับญาติโยมทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน มาทำงานในครั้งนี้ นะก็ขอความสุขความเจริญความมีโชคมีชัย เจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติ หากปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยความชอบธรรมแล้วไซร้ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเทอญเจริญพร